มาพี่น้องมากินข้าวยายมน ใส่ล่ะมากินข้าว
เออ
เออ คุณน่ะมื้อนี้เด็กกับข้าวบักหลายอย่างเลยพี่น้อง เนี่ยกินนี่ยังข้าวต้มกัน
<laughs> กินข้าวต้มกับหยังเอา
ผัดถั่วลันเตาจ้ะพี่น้องใส่หมูสับ แล้วก็ ผัดซีชุนโชยโอ้ยอันนี้อีหยังวะข่อยเลียวบ่ออกโอ้บอกอันนั้น ไอ้ บอกอีหยังวะมันฝรั่งใส่หมูสับอันนี้ก็ผัดชีชนโชยมื้อนี้มี3รายการ
ผัดมันฝรั่งใส่ไข่
กับข้าว ยายแดงบ่เคยเฮ็ดดอกแนวพวกเนี่ย อาหารแบบนี้ยายแดงบ่เป็น เฮ็ดเป็นก็อาหารลาวนี่ผัดชีชนโชยหมูสับ
ผัดมันฝรั่งใส่ไข่
กินกับข้าวต้มพี่น้องนี่ วันนี้อ่ะสองถ้วยกับบ่อยู่ยายแดงจ้ะ
กินแจ็คถ้วยก็กินไปเลยเอาตามสบาย
มันห่อนเลิก ห่อนเลิกเลิก คุณน่ะ
ห่อนเลิกๆเลยติ
แนวกินเขาอ่ะ
กินข้าวต้ม
วันนี้กินข้าวต้มจ้ะ อากาศอุ่นๆเนื้อข้าวต้ม เข้ากันไหมยังพี่น้องผักชีชุนโชยนี่กับข้าวต้ม แซ่บๆลองไปเฮ็ดดูนะพี่น้อง
อุ้ยเหรอ
อาหารจีน
อร่อยแซ่บ
มันน่าอาหารจีน
แซ่บไผแซ่บมัน
คุณ แต่ว่ามันแซ่บอีหลี ขนาดยายแดงบ่เคยกินก็ยังว่าแซ่บ
ความมักอยู่ที่คนชอบ
ตะกี้ บ่เคยกินแต่อยู่นำกันกับยายมนมา20กว่าปี กินเป็น ตัวน้ำเจ้ากับกรอบ
ให้มันเย็นก่อน
กรอบกรอบ
ดูต้นไม้
เราไม่อยากกินปลาแดกเลย
อยากอยู่อดเอามือคาบเดียว กินได้ <laughs> แต่มือ ว่าได้ เดี๋ยวกลางวันมีเมนูอื่น
กินอันเก่าให้หมดก่อนเนี่ย
กลางวันยายแดงจะกินข้าวปุ้น
ผัดมันฝรั่ง2 หัวนะคะ ใส่ไข่3 ใบ ไปอินเดียกินผัดมันฝรั่งอร่อย ผัดถั่วลันเตาที่นู่นก็อร่อยแล้วเรามาทำกินเองก็อร่อยเหมือนกันนะ
มันฝรั่งกับมันอยู่แล้วพี่น้องใส่ไข่อีกมันงั้นมันไปอีก แต่ว่าบ่ได้ใส่น้ำมันหลายเด้บ่มันเยิ้มเด้ ผัดแห้งๆ
โอเคนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามัน กินไปพูดไปก็เลย3 นาทีแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ